นะคะ ก็ได้เข้าไปตรวจที่เกิดเหตุในห้องนั้นนะคะ ที่เราพบทั้งหมดเนี่ยกลายเป็นสารไซยาไนด์ชนิดเดียวกัน ในการในในคำในสำนวนเนี่ยก็จะบอกว่ามีได้ยินเสียงอ้วกหลังจากทานหลังจากมีภาพหยิบสารไซยาไนด์ไปเนี่ยเราก็ได้ตรวจอ้วกที่ที่พรมนะคะ ซึ่งในอ้วกเนี่ยเพิ่งผลออกมาก็เป็นโพแทสเซียมไซยาไนด์เช่นเดียวกันค่ะ ส่วนในเรื่องการตรวจของแพทย์นิติเวชนะคะ ในความเห็นของแพทย์นิติเวชซึ่งถามจากพนักงานสอบสวน แล้วก็ในถามจากแพทย์โดยตรงนะคะ แพทย์ก็บอกว่า แพทย์ได้ตรวจพบการไหม้ของพื้นผิวลิ้นนะคะ ตั้งแต่ช่วงกลางลิ้น โดยเฉพาะช่วงโคนลิ้น หลอดอาหาร กระเพาะอาหารมีรอยไหม้มาก เป็นไปได้สูงนะคะ ที่แพทย์คิดแพทย์คิดว่าจะต้องเป็นการสัมผัสตรง จะต้องมีลักษณะเป็นเอ่อเป็นเป็นเป็นมีความเข้มข้นสูงนะคะ แล้วก็สัมผัสตรงจากผ่านหลอดอาหาร ก็คือการเข้าการไซยาไนด์เนี่ยต้องเข้าทางปากแน่นะคะ แต่จะเข้าวิธีไหนนั้นเนี่ยต้องอาจจะต้องถามพนักงานสอบสวนอีกทีค่ะในในของในส่วนพิสูจน์หลักฐานเนี่ยก็ยังมีแค่นี้เพราะว่าในเรื่องของลายนิ้วมือหรืออะไรยังยังอยู่ในกระบวนการค่ะ